ไปบ้านคุณพ่อแม่ใช่ไหมคะ
พี่ปี้ครับ รองเท้าของพี่ปี้อยู่ไหนอะลูก
ฉันถามว่าทำยังไงดี
คู่นี้ไม่ใช่ของพี่ปี้นะ พี่ปี้พี่ปี้ใส่อะไรอยู่ลูก
ฉันควรจะไปดีไหม
เรียกว่าอะไรลูก
หรือไม่หันไปเป็น
รองเท้าอะไรครับ
ผมก็คิดอยู่
รองเท้าแตะ
เพราะคืนนี้ตั้งใจว่าจะบอกเรื่องนั้น
slipper
กลัวว่าถ้าฟังแล้ว พวกเขาจะไม่อยากเจอคุณอีกอะ
ไปเที่ยวใส่ชุดนี้รองเท้าคู่นี้ไปเที่ยวเหรอ
คุณรอโทรศัพท์ก็ได้
ฮะ
ก็ได้ผมส่งข้อความไปบอก
ไป
ผมส่งไปแน่นะ
พี่ปี้ครับ
จ้า
คาเฟ่ เฮเปอร์เฮลิเปอร์
slipper ลูก slipper
ของเราแหละ
รองเท้าแตะ
เฮเปอร์
เดินมานี่ลูกเดินมาหาแม่สิ พี่ครับ อ่าใครมา
โอ้โหใส่รองเท้าไปเลยเลย
แม่ก็ อย่าซีเรียสนักเลย
อะไรถ่ายรูปอีกแล้ว
ว่าเกิดก็ได้เนี่ย
โอ้ยใส่รองเท้ายายถ่ายรูปแล้ว
ไม่เป็นไรนี่นะก็สวยดีแปลกตา
วันนี้มีตลาดนัด